ตอนที่หกร้อยสามสิบเอ็ด โจชัวพยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า ฉันเลยคิดว่าจะให้คริสตจักรแห่งแสงส่งวัตถุโบราณชิ้นนั้นมาอเล็กกล่าวว่า วัตถุโบราณอะไร สิ่งนั้นสามารถจัดการกับคนที่มีเวทมิติได้งั้นหรอ โจชัวพยักหน้าพร้อมกล่าวว่า วัตถุโบราณชิ้นนั้นมีไว้เพื่อจัดการกับคนที่มีเวทมิติโดยเฉพาะ ถ้าเราได้มันมาอยู่ในมือ เจ้าไห่หนีเราไม่พ้นแน่นอน อ่าวเคอร์กล่าวว่า ของสำคัญเช่นนั้นไม่ได้อยู่กับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์หรอกหรอ โจชัวส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า ผู้สร้างคือพระสันตะปาปาอันดับที่สามสิบเอ็ดของคริสตจักรแห่งแสงของเรา เขาทุ่มเททั้งชีวิตของเขาทำการทดลอง ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุ และรูปแบบเวทมนต์ทั้งหมด ผ่านไปหลายปีในท้ายที่สุดเขาก็สร้างวัตถุโบราณด้วยเวทโลหะสำเร็จ มันสามารถสร้างความปั่นป่วนให้เวทมิติได้ ความสำเร็จนี้แลกมาด้วยชีวิตของเขา อ่าวเคอร์และอเล็กไม่คิดว่าจะมีใครเสียสละตัวเองให้กับการทดลองนี้ ทั้งสองชื่นชมอย่างสุดซึ้งต่อพระสันตะปาปาคนนั้น อเล็กถอนหายใจก่อนจะกล่าวว่า แบบนี้ก็ดีเลย ทันทีที่เจ้าไห่มาถึง เราจะล่อมันเข้าสู่รูปแบบเวทมนต์นี้ อ่าวเคอร์พยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า จะมีมังกรบกเทพระดับเก้าสิบห้าตนมาร่วมสงครามครั้งนี้ด้วย แต่เนื่องจากพวกเขาไม่คุ้นเคยกับใต้น้ำ กำลังหลักของเราก็ยังคงเป็นมังกรทะเล โจชัวพยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า ดูเหมือนศัตรูเองจะไม่สามารถโจมตีในระยะไกลได้ รูปแบบการเคลื่อนไหวของมันก็มีค่อนข้างจำกัด อเล็กกล่าวว่า รอจนกว่าวัตถุโบราณจะมาถึง หากเราสามารถกำจัดเจ้าไห่ได้ ตระกูลนางเงือกจะต้องล่มสลายตามไปแน่นอน อ่าวเคอร์กล่าวว่า แม้ว่าการจัดการกับตระกูลนางเงือกจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ โจชัวพยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า ระหว่างที่กำลังรอให้วัตถุโบราณมาถึง เรามาเตรียมรับมือการโจมตีจากพวกมันที่อาจจะเกิดขึ้นดีกว่า ขณะนี้เจ้าไห่กำลังพูดคุยกับเมแกนและลิซซี่เกี่ยวกับจุดอ่อนที่ผ่านมาของพวกเขา ในระหว่างทางกลับไปยังค่ายแนวรับของตระกูลนางเงือก เมื่อพบจุดอ่อนก็จะได้ค้นหาวิธีปรับปรุงและแก้ไขมัน เมื่อเห็นว่ากลุ่มของเจ้าไห่กลับมาแล้ว หลัวหญิงที่กำลังเฝ้ารออยู่ก็โล่งใจ เธอเชิญกลุ่มของเจ้าไห่เข้าไปในหอยทากสีฟ้า หลังจากที่ทุกคนนั่งลง หลัวหญิงก็ถามเจ้าไห่ทันทีว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร เจ้าไห่กล่าวว่า ครั้งนี้เราได้ซอมบี้มากขึ้น และยังพบกับบางอย่างที่น่าสนใจ หลัวหญิงทวนคำพูดของเจ้าไห่ว่า บางอย่างที่น่าสนใจงั้นหรอ เจ้าไห่พยักหน้าพร้อมกล่าวว่า ในกลุ่มพวกมันมีคนของคริสตจักรแห่งแสงอยู่ด้วย สิ่งนี้น่าสนใจไหม หลัวหญิงกล่าวด้วยสีหน้าตื่นตกใจ อะไรนะ คนของคริสตจักรแห่งแสงอยู่ในหมู่พวกมันงั้นหรอ เจ้าไห่พยักหน้า หลัวหญิงกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนี้ ฉันจะรายงานสิ่งนี้แก่ราชินีทันที เจ้าไห่พยักหน้าพร้อมกล่าวว่า ฉันมั่นใจว่าพวกมันจะไม่บุกโจมตีในวันนี้ ยังไงฉันขอตัว หลังจากกลับมาที่วานเกล็ดใบมีด เจ้าไห่ก็ใช้มิติฟาร์มกลับไปยังแดนทมิฬทันที เพื่อแจ้งข้อมูลให้กรีนทราบ นอกจากนี้เจ้าไห่ยังสอนให้กรีนเรียนรู้วิธีการใช้ปลาส่งสาร เสร็จแล้วเจ้าไห่ก็ตรงไปยังเกาะทองคำเพื่อแจ้งข้อมูลนี้แก่ควิน จากนั้นก็ตรงไปยังเทือกเขาคนแคระ เขาไม่ได้ไปปรากฏตัวภายในหมู่บ้าน แต่เป็นสถานที่ที่ไม่มีผู้คนสังเกตเห็นและห่างไกลจากหมู่บ้าน ไม่นานนักคนแคระก็รับรู้ถึงการมาถึงของเจ้าไห่ พวกเขารีบต้อนรับและนำทางเจ้าไห่เข้าสู่หมู่บ้านทันที บิลลี่มารอเจ้าไห่ที่ห้องทำงานของเขาหลังจากทราบข่าว เมื่อเจ้าไห่มาถึงบิลลี่ก็เชิญเจ้าไห่นั่งก่อนจะกล่าวว่า เกิดอะไรขึ้นไห่น้อย ทำไมถึงมากระทันหันแบบนี้ เจ้าไห่พยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า ตระกูลมังกรกับอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวข้องกันอย่างไร บิลลี่กล่าวว่า พวกเขาเกี่ยวข้องกันด้วยหรอ สีหน้าและน้ำเสียงของบิลลี่ทำให้เจ้าไห่ทราบทันทีว่าสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในบันทึกของเผ่าพันธุ์คนแคระ เจ้าไห่ถอนหายใจก่อนจะกล่าวว่า ตระกูลมังกรเป็นสุนัขรับใช้อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ บิลลี่กล่าวด้วยสีหน้าตกใจว่า จริงหรอ ไห่น้อยรู้ได้ยังไง เจ้าไห่จึงเล่าสิ่งที่เขาพบเจอมาให้บิลลี่ฟังทั้งหมด หลังจากเจ้าไห่พูดจบ บิลลี่ก็กล่าวว่า คิดไม่ถึงว่าเรื่องมันจะมาถึงขนาดนี้ โชคดีที่เรารู้ก่อน แล้วไห่น้อยมีแผนจะทำยังไงต่อไป เจ้าไห่กล่าวว่า คงต้องช่วยตระกูลเงือกจัดการกับมังกรทะเลก่อน ถ้าปล่อยให้พวกมันสามารถยึดครองภูเขาอักราสำเร็จ ซึ่งภูเขาอักราเต็มไปด้วยสัตว์เวทมนต์ที่ทรงพลังมากมาย แบบนั้นมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเรา บิลลี่พยักหน้า เจ้าไห่กล่าวว่า แล้วพวกเอลอัปเดตอะไรมาบ้างไหม บิลลี่ถอนหายใจก่อนจะกล่าวว่า เอลค่อนข้างช้า ถ้าได้ข่าวยังไงฉันจะแจ้งทันที ว่าแต่คนของเราเป็นไงบ้าง พวกเขาปรับตัวกับที่นั่นได้ไหม เจ้าไห่พยักหน้าพร้อมกล่าวว่า พวกเขาปรับตัวเข้ากับที่นั่นได้แล้ว และตอนนี้ก็ยังเข้ากับคนอื่นได้อย่างดี ยังไงฉันต้องขอตัวเข้าไปยังที่ราบออก เพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้ราชาสูงสุดทราบ ตอนที่หกร้อยสามสิบสอง จนถึงตอนนี้ปัญหาของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นความลับอยู่ เนื่องจากในที่ราบออก เป็นสถานที่ที่มีมนุษย์เข้าออกตลอดเวลา หากข่าวนี้หลุดลอดออกไป มันจะเกิดปัญหาอื่นๆตามมาแน่นอน แต่หลังจากที่หอกศักดิ์สิทธิ์กลับมา พลังและอำนาจของราชาสูงสุดก็ดูจะมีมากขึ้น และแผนการจะประสบความสำเร็จก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากตระกูลสงคราม ราชาสูงสุดตัดสินใจติดต่อกับผู้นำตระกูลสงครามที่น่าเชื่อถือเมื่อไม่กี่วันก่อน จากนั้นก็บอกให้พวกเขารู้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะได้ให้ทุกคนกลับไปเตรียมความพร้อม และสาบานว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ราชาสูงสุดก็ได้รับรายงานว่าเจ้าไห่มาถึงแล้ว เขาให้ทหารพาเจ้าไห่ไปที่ห้องนั่งเล่น ก่อนที่เขาจะตรงไปที่นั่นทันที เมื่อพบกับเจ้าไห่ ราชาสูงสุดก็ถามทันทีว่า เกิดอะไรขึ้นไห่น้อย ทำไมถึงมากระทันหันแบบนี้ เจ้าไห่พยักหน้าก่อนจะบอกเกี่ยวกับสิ่งที่เขารับรู้มาให้ราชาสูงสุดฟัง ราชาสูงสุดมีสีหน้าเปลี่ยนไปหลังจากฟังจบ เขากล่าวว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เราควรจะกำจัดตระกูลมังกรก่อน ออกสามารถส่งกองกำลังไปช่วยในส่วนนี้ เจ้าไห่ส่ายหัวก่อนจะกล่าวว่า ถ้าทำแบบนั้น เรื่องนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวล ฉันมาที่นี่ก็เพื่อต้องการให้เตรียมตัวให้พร้อม ส่วนทางนั้นฉันสามารถจัดการ ราชาสูงสุดถอนหายใจก่อนจะกล่าวว่า แต่ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่ารอช้าให้รีบบอกทันที เจ้าไห่กล่าวว่า แน่นอน ฉันต้องรีบกลับไปในทะเลลึก ตอนนี้มันยังอยู่ระหว่างสงคราม จึงไม่สามารถออกมาได้นาน เมื่อเจ้าไห่กลับไปแล้ว ราชาสูงสุดก็ถอนหายใจยาวออกมา จากเรื่องราวที่เขาเพิ่งรับรู้จากเจ้าไห่ ศัตรูที่พวกเขาต้องเผชิญนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหน ทางด้านของเจ้าไห่หลังจากแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบเรียบร้อยแล้ว ก็กลับมาในมิติฟาร์มทันที เขาเห็นว่ากลุ่มของลอร่า กำลังพูดคุยเกี่ยวกับกลยุทธ์กองทัพในห้องนั่งเล่นของวิลล่า ส่วนใหญ่จะเป็นลิซซี่และเมแกนที่พูด คนอื่นๆจะออกความเห็นเป็นครั้งคราวเท่านั้น เจ้าไห่ไม่ได้เข้าไปในวิลล่า แต่ตรงไปยังบ่อน้ำพุร้อนทันที การได้แช่น้ำพุร้อนนั้น ช่วยให้เขาผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าได้มากทีเดียว เช้าวันต่อมา หลัวหญิงได้ส่งทหารมาเชิญเจ้าไห่ไปพบ เมื่อเจ้าไห่มาถึง หลัวหญิงก็แสดงท่าทีต้อนรับอย่างอบอุ่น เจ้าไห่กล่าวด้วยสีหน้าสับสนว่า ผู้บัญชาการหลัวหญิงต้องการให้ฉันช่วยอะไรงั้นหรอ หลัวหญิงส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า ฉันมีบางอย่างจะมอบให้คุณเจ้าไห่ พร้อมกับบอกให้ทหารนำของสิ่งนั้นมา ทหารเงือกถือขวดเข้ามาสองใบ ขวดทั้งสองใบมีทรายและพืชน้ำอยู่ภายใน แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆคือขวดใบหนึ่งมีหอยนางรมสีขาว ขวดอีกใบมีหอยทากสีฟ้า เมื่อเห็นว่าเจ้าไห่มีสีหน้าที่สับสน หลัวหญิงจึงกล่าวว่า ได้ยินว่าคุณเจ้าไห่ชอบสะสมสัตว์เวทมนต์แปลกๆ ฉันจึงคิดว่าคุณเจ้าไห่อาจจะชอบมัน หอยนางรมสีขาวนี้มีชื่อว่าหอยนางรมอิมพีเรียล มันจะผลิตไข่มุกที่เพิ่มพลังโจมตีให้กับผู้ใช้เวทน้ำ ยิ่งไข่มุกใหญ่มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากเท่านั้น เมื่อเห็นว่าเจ้าไห่มีสีหน้าที่พึงพอใจ หลัวหญิงก็กล่าวต่อว่า หอยทากสีฟ้าตัวนี้ยังคงอายุน้อยอยู่ จึงยังไม่มีลวดลายบนตัวของมัน คาดว่าอีกสิบปีลวดลายจะปรากฏ และจะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เจ้าไห่อยากได้หอยทากสีฟ้ามาก แต่เขาก็ไม่กล้าเอ่ยปากขอมัน เพราะอย่างที่รู้ว่าหอยทากสีฟ้านั้นเปรียบเหมือนสัตว์ประจำตระกูลนางเงือก เขาไม่คิดว่าจะได้มันมาง่ายๆแบบนี้ ตอนที่หกร้อยสามสิบสาม สำหรับคนทั่วไป สองสิ่งที่เพิ่งได้รับมา มันจะเป็นประโยชน์ในรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเขา เพราะกว่าหอยนางรมและหอยทากมังกรสีฟ้าจะโตเต็มที่ ก็ต้องใช้เวลาหลายร้อยปี แต่เจ้าไห่ต่างออกไป เขามีมิติฟาร์มที่สามารถเร่งการเจริญเติบโตของพวกมันได้ นอกจากนี้ มิติฟาร์มยังสามารถขยายพันธุ์พวกมันได้อย่างง่ายดาย เมื่อเห็นสีหน้าของเจ้าไห่ หลัวหญิงก็รับรู้ได้ว่าเจ้าไห่พอใจกับของขวัญชิ้นนี้มาก เธอรู้สึกขอบคุณหลัวหลัวที่ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์นี้ เจ้าไห่รับขวดโหลทั้งสองใบมา ก่อนจะหันไปกล่าวกับหลัวหญิงด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า ขอบคุณผู้บัญชาการหลัวหญิงสำหรับของขวัญล้ำค่าเหล่านี้ หลัวหญิงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ไม่ต้องเกรงใจไป ฉันยังได้บอกให้ทหารช่วยรวบรวมเพิ่มเติมระหว่างไปลาดตระเวน เจ้าไห่กล่าวว่า ขอบคุณผู้บัญชาการหลัวหญิง วันนี้ฉันตั้งใจจะส่งทัพซอมบี้ออกไปที่ค่ายมังกรทะเล เพื่อจะดูการตอบสนองของพวกมัน หลัวหญิงกล่าวด้วยสีหน้าครุ่นคิดว่า งั้นคงต้องรบกวนคุณเจ้าไห่ ในอีกสองวันกองทัพเสริมของเราก็จะมาถึง เมื่อถึงตอนนั้นเราจะโจมตีด้วยกัน เจ้าไห่พยักหน้าก่อนจะกล่าวว่า ระหว่างนี้ก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ หลัวหญิงพยักหน้าพร้อมกับยืนขึ้นโค้งคำนับเจ้าไห่พร้อมกล่าวว่า ตระกูลเงือกจะไม่มีวันลืมความเมตตาอันใหญ่หลวงที่เราได้รับจากคุณเจ้าไห่ เจ้าไห่ยืนขึ้นอย่างรวดเร็วพร้อมกล่าวว่า ผู้บัญชาการหลัวหญิงสุภาพเกินไป อย่าลืมว่าพวกมันก็เป็นศัตรูของฉันเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัว เมื่อเจ้าไห่กลับไปแล้ว หลัวหญิงก็หันไปพูดกับหลัวหลัวว่า ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะหลัวหลัว ดูเหมือนคุณเจ้าไห่จะชอบของขวัญที่เรามอบให้มาก เจ้าไห่กลับเข้ามาในมิติฟาร์มและจ้องมองขวดสองใบในมืออย่างตั้งใจ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงแจ้งเตือนของมิติฟาร์ม เกี่ยวกับความสามารถของสัตว์เวทมนต์ที่เขาเพิ่งได้รับมา ทำให้เจ้าไห่รู้สึกโล่งใจ ทันใดนั้นเองลิซซี่ก็กล่าวว่า ไปกันเถอะค่ะ ฉันอยากทดสอบแผนการรบครั้งนี้แล้ว เจ้าไห่กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า งั้นไปกัน ก่อนจะโบกมือปล่อยกองทัพซอมบี้ออกมา ทางฝั่งของมังกรทะเลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พวกเขาเองก็ได้จัดทัพไว้รอตั้งรับแล้วเหมือนกัน จนกว่าวัตถุโบราณจะมาถึง พวกเขาทำได้เพียงป้องกันให้ดีที่สุดไปก่อน อินแหลกกำลังนั่งอยู่ในเม่นทะเลขนาดใหญ่ เขากวาดสายตาไปรอบๆเพื่อค้นหาศัตรู ไม่นานก็พบกับกองทัพซอมบี้ที่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาช้าๆ อินแหลกจึงออกคำสั่งให้กองทัพเตรียมพร้อมทันที ทางด้านเจ้าไห่ที่นั่งมาในวานเกล็ดก็กำลังมองไปที่จอภาพ เจ้าไห่หันไปทางลิซซี่กับเมแกนก่อนจะกล่าวว่า วันนี้ใครจะเริ่มก่อน ลิซซี่กล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ให้ฉันลองก่อน เจ้าไห่ถามลิซซี่ว่า แผนคืออะไร ลิซซี่วาดรูปแบบของเธอบนจอภาพพร้อมกับอธิบายว่า รูปแบบกองทัพของฉันมีชื่อว่าปลาหมึกยักษ์ หน่วยรบของเราจะโจมตีไปที่ขอบมุมกองทัพของศัตรู ถึงแม้มันจะฟังดูยาก แต่มั่นใจว่ามันจะสร้างความเสียหายไม่น้อย เจ้าไห่พยักหน้าพร้อมกับสั่งให้ซอมบี้ตั้งกองทัพตามอย่างที่ลิซซี่ต้องการ ก่อนจะสั่งให้ซอมบี้ออกโจมตีทันที ขณะนี้อินแหลกคอได้มองดูสถานการณ์อย่างใจจดใจจ่อ เขาพยายามสังเกตว่าฝั่งของเจ้าไห่กำลังจะทำอะไร กองทัพซอมบี้ของเจ้าไห่ที่มุ่งหน้าเข้ามาอย่างรวดเร็ว ก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็นรูปแบบปลาหมึกยักษ์ทันที อินแหลกเห็นดังนี้จึงออกคำสั่งทันทีว่า เปลี่ยนกองทัพเป็นรูปแบบบอล โดยมีชั้นเป็นศูนย์กลาง ลิซซี่ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนรูปแบบรวดเร็วขนาดนี้ ซึ่งกองทัพปลาหมึกยักษ์ของเธอไม่สามารถทำอะไรกับกองทัพรูปแบบนี้ได้เลย ทันใดนั้นเมแกนก็กล่าวว่า งั้นก็เข้าทางฉันเลย พี่ไห่คะใช้รูปแบบหนามเชื่อมต่อ รูปแบบกองทัพนี้คล้ายกองทัพรูปกรวยแต่เป็นขนาดเล็กติดต่อกัน มันจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับกองทัพรูปแบบบอล เจ้าไห่พยักหน้าและหันไปสั่งให้ซอมบี้เปลี่ยนกองทัพเป็นรูปแบบหนามเชื่อมต่อ พร้อมกับสั่งให้ซอมบี้เข้าโจมตีกองทัพศัตรูทันที ตอนที่หกร้อยสามสิบสี่ กองทัพซอมบี้ของเจ้าไห่ ออกมาโจมตีฐานของมังกรทะเลสี่วันติดต่อกัน การต่อสู้นี้กลายเป็นเกมสำหรับลิซซี่และเมแกน ทั้งสองมีความคิดแปลกใหม่มาทดลองตลอดเวลา แม้แต่เจ้าไห่เองก็ยังคาดไม่ถึง และตอนนี้ก็เป็นเวลาเดียวกับที่วัตถุโบราณมาถึงคริสตจักรแห่งแสงได้ส่งเทพระดับเก้ามาสมทบสี่คน รวมกับโจชัวก็เป็นห้า อ่าวเคอเองก็เป็นเทพระดับเก้า เทพระดับเก้ามังกรบกก็กำลังเดินทางมาสมทบอีกห้า ถ้ารวมเทพระดับเก้ามังกรทะเลไปด้วย ในปฏิบัติการครั้งนี้จะมีเทพระดับเก้าทั้งหมดยี่สิบคน พวกเขามั่นใจว่าเจ้าไห่จะไม่มีชีวิตรอดกลับไปอย่างแน่นอน ทางฝ่ายของหลัวหญิงก็ไม่ได้อยู่เฉย ในที่สุดกองทัพเสริมก็มาพร้อมแล้ว ตอนนี้กองทัพของเธอมีมากถึงยี่สิบล้านคน เจ้าไห่แทบไม่อยากเชื่อกับปริมาณนี้ถ้าไม่เห็นด้วยสายตาตัวเอง หลัวหญิงขอให้เจ้าไห่พักผ่อนสองวันก่อนจะทำการรบจริง เมื่อมังกรทะเลเห็นว่าวันนี้สถานการณ์ดูสงบแปลกๆ จึงส่งทหารออกไปตรวจสอบทันที ทหารกลับมารายงานว่าฝ่ายกองทัพเงือกกำลังเตรียมความพร้อม อ่าวเคอหัวเราะก่อนจะกล่าวว่า เอาล่ะ งั้นเราจะรอให้พวกมันเตรียมความพร้อม จะได้ถอนรากถอนโคนพวกมันในคราวเดียว โจชัวพยักหน้าก่อนจะกล่าวว่าตระกูลนางเงือกจะสูญพันธุ์ก็คราวนี้อเล็กกล่าวว่า เมื่อเทพระดับเก้าจากตระกูลมังกรบกมาถึง ไม่ว่าเจ้าไห่หรือกองทัพเงือก ก็ไม่มีอะไรที่เราต้องกังวล โจชัวกล่าวว่า แต่ถึงอย่างไรก็อย่าประมาทไป ยังไงฉันต้องขอตัวไปเตรียมความพร้อมสักหน่อย โจชัวเดินออกมาข้างนอกพร้อมกับมีอ่าวเคอร์และอเล็กตามมาด้วย พวกเขามาหยุดอยู่ตรงทางแคบๆที่อยู่ไม่ไกลจากกองทัพหลักมากนัก โจชัวได้ให้ทหารขุดหลุมเจ็ดหลุม หนึ่งหลุมตรงกลาง และหกหลุมอยู่ล้อมรอบ แต่ละหลุมลึกประมาณสองเมตร จากนั้นโจชัวก็หยิบแนวโลหะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรออกมาเจ็ดแผ่น มันทำมาจากโลหะไม่ทราบชนิด แต่มันเปล่งประกายสวยงามมาก บนแผ่นโลหะมีอักษรแปลกๆสลักไว้ ทำให้มันดูลึกลับขึ้นไปอีก หลังจากวางแผ่นโลหะลงบนปากหลุมอย่างระมัดระวัง โจชัวก็ค่อยๆปรับมุมและทิศทางของแผ่นโลหะ ปรากฏแสงสีขาวแวบหนึ่ง ก่อนที่มันจะหายไปอย่างรวดเร็ว เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ารูปแบบนั้นถูกต้องสมบูรณ์ โจชัวสั่งให้ทหารทำการกลบฝังหลุมเหล่านี้ทันที เช้าวันต่อมา เทพระดับเก้ามังกรบกทั้งห้าคนก็มาถึง อ่าวเคอทำการแจกจ่ายลูกปัดมังกรไล่น้ำให้พวกเขา ยานพาหนะที่พวกเขาจะใช้เป็นเปลือกหอยเวทมนต์ขนาดใหญ่ ที่มีความสามารถในการพรางตัวได้อย่างดี ขณะเดียวกันกองทัพของเจ้าไห่และหลัวหญิงก็พร้อมแล้ว โดยที่กองทัพเจ้าไห่จะเป็นแนวหน้า และกองทัพหลัวหญิงจะตามมา แผนการนี้ถูกเสนอโดยเจ้าไห่ และหลัวหญิงเองก็ไม่ได้คัดค้าน ซึ่งตอนนี้กองทัพซอมบี้ของเจ้าไห่มีจำนวนมากกว่าสองล้านตน เจ้าไห่สั่งให้กองทัพซอมบี้ออกเดินทาง ตามมาด้วยกองทัพของหลัวหญิง ขณะที่กลุ่มของเจ้าไห่นั่งอยู่ในวานเกล็ดใบมีด เจ้าไห่หันไปทางลิซซี่และเมแกนก่อนจะกล่าวว่า ฉันจะให้เธอสองคนบัญชาการกองทัพ ลิซซี่และเมแกนพยักหน้าอย่างมั่นใจพร้อมกล่าวว่า พวกเราพร้อมแล้ว เจ้าไห่เห็นแบบนี้จึงหัวเราะออกมาอย่างชอบใจ กองทัพของเจ้าไห่เข้าใกล้แนวรับของมังกรทะเลมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีท่าทีที่กองทัพมังกรทะเลจะออกอาวุธ แต่กลับกัน กองทัพมังกรทะเลกำลังล่าถอยอย่างช้าๆ จุดประสงค์คือเพื่อล่อให้เจ้าไห่ไปติดกับดักรูปแบบเวทมนต์ที่พวกเขาสร้างไว้ เจ้าไห่ไม่สนใจ และยังคงสั่งให้กองทัพซอมบี้ของเขาเคลื่อนเข้าไปใกล้ๆ ทันใดนั้นเอง เจ้าไห่ก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในจอภาพ เขาชี้ไปทางกลุ่มเปลือกหอยขนาดใหญ่ก่อนจะกล่าวว่า ดูนั่นสิ จอภาพบอกว่ามีคนอยู่ในนั้นด้วย ลิซซี่กล่าวด้วยสีหน้าครุ่นคิดว่า นี่พวกมันมีแผนอะไร ถึงจะเห็นแบบนี้ แต่เจ้าไห่ก็ไม่ได้สั่งให้กองทัพซอมบี้หยุด เป็นเวลาเดียวกับที่มีรูปแบบเวทมนต์ก่อตัวขึ้นมาอย่างช้าๆ ลอร่ากล่าวว่า นี่พวกมันมีแผนอะไร เจ้าไห่ส่ายหัวพร้อมกล่าวว่า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราจะรู้ ตอนที่หกร้อยสามสิบห้า ถ้าไม่มีจอภาพ พวกเขาก็คงไม่รู้ว่ามีคนซ่อนอยู่ภายในเปลือกหอยเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม เจ้าไห่ยังไม่เข้าใจถึงแผนการของศัตรู เขาจึงให้ลอร่าและคนอื่นๆกลับเข้าไปในมิติฟาร์ม ลอร่าและคนอื่นๆไม่คัดค้าน เพราะถึงแม้พวกเธอจะกลายเป็นเทพระดับเก้ากันแล้ว แต่ประสบการณ์การต่อสู้ของพวกเธอค่อนข้างต่ำ ขืนอยู่ไปก็อาจจะกลายเป็นภาระให้เจ้าไห่มากกว่าประโยชน์ หลังจากลอร่าและคนอื่นๆกลับไปแล้ว เจ้าไห่ก็สั่งให้กองทัพเดินหน้าต่อราวกับว่าเขาไม่สังเกตเห็นอะไร และตอนนี้เจ้าไห่สามารถรับรู้ถึงพลังงานของเทพระดับเก้าที่ซุ่มอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ คน เจ้าไห่พึงพอใจกับจำนวนนี้ เขาไม่กังวลแต่รู้สึกเป็นเกียรติมากกว่า อินแหลกยังคงถอยทัพช้าๆเพื่อล่อให้เจ้าไห่เข้าไปในกับดัก เจ้าไห่เอาไม้เท้าออกมาเตรียมพร้อม เขานับถอยหลังในใจ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หลังจากเจ้าไห่เข้าไปในใจกลางกับดัก เทพระดับเก้าทั้งยี่สิบคนก็ปรากฏตัว กลุ่มหนึ่งแยกไปจัดการกองทัพซอมบี้ อีกกลุ่มตรงมายังวานเกล็ดใบมีดที่มีเจ้าไห่อยู่ภายใน เจ้าไห่เก็บวานเกล็ดใบมีดเข้ามิติฟาร์มทันที เจ้าไห่สับสนว่าศัตรูล่อเขาเข้ามาในรูปแบบเวทมนต์นี้ทำไม และมันคือเวทมนต์อะไร ทำไมไม่รู้สึกว่ามันจะส่งผลอะไรกับเขาเลย สาเหตุที่เจ้าไห่ไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เพราะรูปแบบเวทมนต์ที่ศัตรูใช้ จะส่งผลต่อผู้ใช้เวทมิติเท่านั้น แต่มิติฟาร์มของเจ้าไห่ต่างออกไป ถึงอย่างไรก็ไม่มีเวลาให้เขาคิด เพราะตอนนี้มีเทพระดับเก้ากำลังพุ่งตรงมาทางนี้ เจ้าไห่สั่งให้ซอมบี้เข้ามาปิดกั้นเทพระดับเก้าเหล่านั้น ในความเป็นจริงถึงแม้เจ้าไห่จะมีซอมบี้ระดับเก้าอยู่ในมือ แต่เขาก็ใช้แค่ซอมบี้ระดับ ห้าถึงหก เท่านั้น เพื่อไม่ให้ศัตรูรับรู้ถึงพลังที่แท้จริงของเขา และเขาเองก็อยากจะทดสอบความแข็งแกร่งของศัตรูเช่นกัน แน่นอนว่าซอมบี้ระดับห้าและระดับหกไม่สามารถบล็อกระดับเก้าเหล่านั้นได้ เมื่อเห็นว่าศัตรูกำลังเข้ามาใกล้ เจ้าไห่จึงโบกไม้เท้าพร้อมตะโกนว่า ควบแน่น เป็นเวทมนต์ที่ทำให้น้ำโดยรอบแข็งตัว มันสามารถหยุดการเคลื่อนไหวของศัตรูที่ต่ำกว่าได้ แต่เนื่องจากคู่ต่อสู้ที่เจ้าไห่กำลังรับมืออยู่ตอนนี้คือเทพระดับเก้าหกคนจากตระกูลมังกรทะเล แน่นอนว่าเวทน้ำคือจุดแข็งของพวกเขา เวทน้ำที่เจ้าไห่ใช้จึงส่งผลกระทบต่อพวกเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พวกเขารู้สึกเหมือนกำลังโดนดูถูก สีหน้าและแววตาของพวกเขาดูโกรธเกรี้ยว เทพระดับเก้าเหล่านั้นตะโกนก่อนที่ชุดคลุมสีน้ำเงินจะเปลี่ยนเป็นเกราะสีน้ำเงินเต็มยศ เกราะนี้คลุมตั้งแต่หัวจรดเท้าของพวกเขา ถุงมือดูเหมือนกรงเล็บที่แหลมคม เจ้าไห่จ้องมองความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไม่ลดละสายตา เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าไห่เห็นเสื้อผ้าแปลงร่างได้ เมื่อสังเกตเห็นว่าเจ้าไห่ไม่ทันระวัง มังกรทะเลคนหนึ่งก็ลอบมาจากด้านหลัง กรงเล็บที่ง้างเล็งตรงมาที่หัวของเจ้าไหส่องประกายสีน้ำเงิน แสดงให้เห็นถึงความเร็วและแรงของการโจมตีนี้ เจ้าไห่เบี่ยงตัวไปด้านข้างเพื่อหลบการโจมตี ก่อนจะฟาดไม้เท้าลงไปที่กลางอกของศัตรู เจ้าไห่ไม่ได้ออมแรงเพราะต้องการจะทดสอบความสามารถของชุดเกราะที่ศัตรูใช้ ไม่มีใครคาดคิดว่านักเวทอย่างเจ้าไห่จะสามารถต่อสู้ระยะประชิดได้ จึงไม่ทันระวังตัว ไม้เท้าของเจ้าไห่ที่ฟาดลงกลางอก รุนแรงเหมือนถูกค้อนยักษ์กระแทก ถึงแม้มันจะไม่สร้างความเสียหายมากนัก แต่ก็ทำให้พวกเขาสามารถรับรู้ได้ว่าเจ้าไห่ไม่ธรรมดา